Hello guys. Hello guys. Hello Hello guys. เฮ้เฮ้เฮ้ เราเรียกกูเป็นคนไทยเว้ยเฮีย ว้าว man โอเค ฮึบ ฮึบ ลบ H3 leadership is KU88 H3 A1 B2 B2 B อ๋อ คิดชื่อก็จะ แปลนั้นนี่กันไป แบบนี้พร้อม มือต้องนิ่งมือก็ต้องนิ่ง ที่บังคับเนี่ยบางคนบอกว่าดูไม่นิ่งเลย มาลองเลี้ยวดูบ้างดิ ชึบเลี้ยวปุ๊บ เฮ้ยผิดด้าน ถูก เคลองเล็งดูโอเค ไม่ต้องเส้น ไม่โดน โอเค มาดูดูมา แบ่งนะหนึ่ง เวอร์ชันหนึ่งก็ปกติ สอง อ๋อ เดี๋ยวบอมมาเดเบีย นี่ โค้ดเปิดเค แล้วก็กลับนี่ แล้วก็ทิ้งบอม ทิ้งบอมไม่หมดเลยไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูนึงก็ได้ ทุกคนอยากให้เครื่องตกเดี๋ยวขอทิ้งระเบิดให้หมดก่อน เอ๊ะเป็นนะ เฮ้ย เฮ้ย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 เครื่องบินจะตก ตก เอาตกเลย ตกเลย ปิดเครื่อง ปิดเครื่อง นี่ครบ100ครบเลย ว้าว ว้าว เย็บ ใช้ได้ปะ ถือว่าใช้ได้ปะ ไม่เป็นไร reset คลิกโอเค เป็นไงจะเป็นไง Holy shit หลุดไปแล้วอ่ะ หลุดหลุดหลุดชิบหายแล้วหลุดหลุด หายแล้วหลุดชิบหายแล้วหลุดเชิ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 ดดิเชิดโอเคโอเคโอเค เชิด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 เลยเชิด เฮ้ย ไม่ ไม่ โอ้ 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 โอมกี่นาทีวะ4 นาที เฮ้ย ลองลงใหม่ดิ โอเคเอาลง ให้ครบ100ปุ๊บ ครบ100แล้วเราก็ขึ้น จบปะ ถ้าเราทำให้ซื้อส่งกับมันใช้ได้มั้งวะ เอ๊ะ เอ้ยโยแม่แม่แม่ พอส่งกับรถพอส่งกับรถ พอส่งกับรถ จะกลางแล้วนะ ไม่มี อยกลางชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วต้องมาหาของกินแบบนี้แกเองอีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่เจ้า แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า แม่เจ้า ว้า ว้าตกตกตายหาแล้วตายหา ดุดดุด ดุด ดุดแล้ว stop ว่าน่าจะ กูภัยเปิดบอม เปิดบอมแล้วก็ เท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  ชิงชนี่ชงชัวจีเน่ง เฮนาน อืม ฮึฮึ คิวตัวพี Holy shit Jeff Owner Jeff Owner Jeff กลางล้อกลางล้อ กลางล้อสิพี่ ดู โอ้ไม่ไม่ไม่จะไม่ได้ให้แกเลี้ยวซ้าย อีกเครื่องบินบ้า ลองใหม่ดิเมื่อกี้เหมือนจะปิดเครื่องแล้วก็รถแล้วก็เอาออก โอ้ยโอ้ย Holy shit แต่ว่าเมื่อกี้เปิดกดอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้ผมกดเลี้ยวซ้าย ชึบ ให้ครบร้อยดีคัน คัน คัน โอ้โห เฮ้ยไหว เฮ้ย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  โอ้ย กางล้อ เฮ้ย กางล้อ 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 ฉันบอกให้นายกางล้อ ไม่ได้ให้กางบ้า เอาล้อออกไป แม่ง มันบอกว่าผิดตรงไหน เฮ้ย บายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บายบาย บายบาย